สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนู คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ และเรื่องทั่วๆไป ใน 3 เดือนนี้นะคะ มาอัปเดตกันว่า 3 เดือนนี้ธนูจะเป็นยังไง ธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราก็คือทางไทย วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะ แน่นอนละค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวม ก็คืออ่านไพ่โดยกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงของใครเป็นพิเศษนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นว่าเป็นของเรา ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดนะคะเพื่อนๆ อะไรที่ดีๆ ก็เก็บไว้ ไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้เป็น vice versa นะคะ ไพ่ของคุณออกมาดีมากธนูนะคะ1เหรียญ1เหรียญเป็น center นะคะ เป็นไพ่ main energy หน้าหลักของคุณ1เหรียญคือไพ่แห่งโชคลาภฟลุกๆนะคะ บางคนจะมีโชคลาภหรือบางท่านมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทางการเงิน มีลู่ทางการทำมาหากิน ช่วงนี้นะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีของขวัญของฝาก หรือเราจะซื้อของขวัญของฝาก ของมีค่าบางอย่างให้กับตัวเราก็ได้นะคะ เป็นมือที่หยิบยื่นมาจากสวรรค์อะไรนะคะ ที่ทำให้เรามีความสุข ไพ่ตรงนี้เขาบอกว่าเราจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ เพื่อนๆในชีวิตนะ The World นะคะ บางคนทำงานกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ความรักก็อาจจะอยู่ไกลกัน หรือความรักเป็นคนต่างชาตินะคะเพื่อนๆ The World นี้เป็นไพ่ major ใบสุดท้ายนะคะ major เป็นไพ่ของสาวนะคะ สาวน้อยที่เต้นอยู่ในช่อมะกอก นะคะ คุณเรียนรู้อะไรมาเยอะผ่านกระบวนการอะไรมาเยอะนะคะ เพื่อนๆ อุปสรรคไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเราผ่านอะไรมาเยอะทำให้เราเติบโตเพื่อนๆนะ The World คือชาวธนูเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นได้ดีเข้าใจธรรมชาติ นะคะ หรือคุณจะได้รับความเติมเต็มความสมบูรณ์นะคะ ที่จักรวาลนี้เขามอบให้ มันต้องมีอะไรที่นะคะ เปลี่ยนแปลง บางท่านอาจจะเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ชาวธนู อย่ากลัวนะคะกับการเปลี่ยนแปลง บางอย่างมันจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ให้เราได้ลงล็อกลงตัวนะคะ บางคนย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ รีโนเวทบ้านใหม่ ซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแล้วมันดีขึ้นเพื่อนๆนะคะ ธนูเป็นการที่ เรานะคะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบนะคะ เนาะนะคะ ช่องว่างนะคะ ของแสงสว่างอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เมื่อเราปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือบางสิ่งบางอย่างมันจะดีขึ้นเพื่อนๆ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ บางท่านอาจจะทำงานทั้งประจำและทำงานเสริมนะคะ บางคนทำงานต่างประเทศต่างชาติ 10 เหรียญนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ บางคนรอขายที่ดิน เกี่ยวกับอสังหาเป็นนายหน้า หรือจะซื้อที่ดินใหม่บ้านใหม่ หรือรีโนเวทอะไรก็ตามที่คุณคิดคุณหวัง แล้วคุณทำมานาน คุณประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆ การเงินหวังถึงความร่ำรวย 8 เหรียญการเงินสะพัดหลายทางมากเลยนะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจมันจะได้รับ การเงินการทองก็สมบูรณ์พูนสุขเพื่อนๆนะคะ The Judgment คุณรู้เชื่อถึงกฎวิบากกรรม กรรมก็คือพฤติกรรมการกระทำเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ อะไรดีไม่ดีที่เราทำย้อนสอนแต่ชาวธนูจะมีดาวพฤหัสประจำตัวถูกไหมคะ คุณจะ ใช่ค่ะ คุณจะรู้ธรรมะนะคะ รู้จักสวดมนต์รู้จักปฏิบัติธรรมนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หรือเราจะหลุดพ้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อนๆธนูลัคนาธนู เพื่อจบปัญหาก็ได้ หรือบางท่านอาจจะจบแล้วซึ่งวิบากกรรม จบแล้วซึ่งปัญหาต่างๆ บางคนนะคะจะได้กลับมาง้อมาขอคืนดีกันนะคะสองถ้วยคือการคืนดี ที่ผ่านมาคุณได้เรียนรู้และทำไปแล้วคือการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง บางคนอายุที่ต่างกันคบกัน บางคนอยู่ไกลกัน บางคนมีนะคะสังคมหรือหน้าตาอายุที่ต่างกัน แต่ไม่ได้แปลว่าต้องแตกแยกเพื่อนๆแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่คุณเข้าใจกันและกันมากขึ้น ถ้าห่างไป เราไปเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เข้าใจตัวตนของกันและกัน พวกคุณกลับมาคราวนี้พวกคุณจะมั่นคงขึ้นนะคะ มีคนมาง้อเรานะคะ เราหลุดบางอย่างนะคะ ได้รื้อฟื้นนะคะสีไม้เท้า อีกระดับหนึ่งที่เราจะมั่นคง ถ้าใครคบกันนาน มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องมั่นหมาย มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน มีการย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้มีการเริ่มต้นใหม่ The Magician ชาวธนูนะคะ เป็นบางท่านเป็นหมอดู บางคนเป็น consult บางคนเป็นนักพูด หรือบางคนนะคะทำไมเขาชอบมาปรึกษานะคะ คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาของใครต่อใครมากมาย คุณเป็นคนฉลาดนะคะไพ่ตรงเนี้ย นะคะ เลข 8 เป็น infinity เนาะ เราสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ ถ้าเราอยาก นะคะ การพูดการเจรจาจะนำสิ่งที่ดีๆมาสู่เรานะคะ เพราะว่า The Magician เป็นดาวพุธนะคะ นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ งานราชการก็โดดเด่นนะคะ มั่นคงไปอีกระดับหนึ่ง คุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ บางคนอาจจะเริ่มต้นไปต่างประเทศนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา The Star คุณมีความโดดเด่น เป็นดาวมหาลัยนะคะ เป็นคนที่สังคมให้การยอมรับนะคะ ตรงนี้คุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเทบางอย่างทิ้งหรือถูกเทก็ตาม ถ้าไม่ใช่ก็คือปล่อยไป เพราะว่าจักรวาลนะคะ เป็นบททดสอบของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคนไหนไม่ใช่ดาวเสาร์หรือนะคะ เขาจะดีทายไปจากชีวิตเราเพื่อให้เรา ได้ความรักครั้งใหม่ ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะลงล็อกลงตัวดีกว่าเดิม ความรักคือต้องการความเอาใจใส่และเข้าใจ นะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าใช่นะคะ เขาจะวนกลับมาเพื่อให้เรามั่นคงขึ้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้ หลายๆ คนมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะรู้สึกกังวล วิตกกังวล บางคนก็คือเราทำอะไรแล้วเราอยากทำให้มันเต็มที่เพื่อนๆนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาอย่ากังวลอย่าเครียดไปเลยค่ะ อะไรก็ตามนะคะ สิ่งดีๆ หรือสิ่งใดที่ชาวธนูนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่คุณเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาตรงนี้แหละ จะนำมาประสบการณ์นะคะ ให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ คุณจะเก่งมีความฉลาดนะคะ ผ่านไปได้6เหรียญเพื่อนๆรายจ่ายเยอะ บางคนจ่ายเพื่อครอบครัวเป็นเสาหลักครอบครัว ชอบทำบุญทำกุศล บางคนไหว้พระพิฆเนศนะคะ ตรงนี้ความสำเร็จความมีชื่อเสียงอยู่ข้างราศีธนูนะคะ ตรงนี้นะ โดดเด่นมากเลยธนูนะคะ ความรักมีโอกาสได้คืนดีมาดูกันว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธนู ธนูบางคนอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธนูด้วยกันเองราศีกุมลัคนากุมนะคะ ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ จัติกนะคะชาวตุลลัคนาตุลความรักนี้คุณอยากได้ความชัดเจนอยากได้ความเข้าใจบางคนละอาจจะรอเรื่องเอกสาร เรื่องข้อกฎหมายเรื่องสัญญานะคะเงินประกันหรือต่อสัญญาอะไรบางอย่างนะคะตรงนี้หรือความรักมันก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งที่ มันอาจจะผูกมัดกันทางกฎหมายก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะมันอาจจะชัดเจนขึ้นนะคะตรงนี้ก็ได้นะ10เหรียญนะคะขอดูไพ่นะคะ1ดาบ ที่ผ่านมานะคะ3ดาบ4เหรียญ The Hermit 4ถ้วย5ถ้วยนะคะ The Moon Knight ถือถ้วยนะคะ1ไม้เท้า ไพ่ใต้สำหรับ2ถ้วยนะคะ ที่ผ่านมาบางคนนะคะบอกธาตุเนาะอะไรที่ยังไม่บอกก็จะบอกนะคะบางคนคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะชาวกันลัคนากันที่ผ่านมาความรักนะคะเพื่อนๆบางคน พูดจาทิ่มแทงใจกันนะคะความรักมันช่างแห้งแล้งเหลือเกินนะคะเพื่อนๆตรงนี้น้ำหล่อเลี้ยงหัวใจไม่มีหรือบางคนเป็นวิบากกรรมเรื่องรักสามเศร้ามีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์หรือคุณไปแทรกเขาความรักมันรู้สึกมันสับสนนะมันไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ นะคะบางคนยังดิ่งกับความรู้สึกเดิมๆทำให้เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างเบื่อความรักเบื่ออะไรเราอยากอยู่คนเดียวอยากนิ่งๆเงียบๆนะคะตรงนี้ความรักที่ผ่านมาเนาะนะคะ เรามีความผิดหวังเพื่อนๆคุณอาจจะไปเจอใครที่เขาเห็นแก่ตัวรักแต่ตัวเองหรือกักความสัมพันธ์คำว่าที่ผ่านมามันอาจจะหมายถึง5วันที่แล้ว5นาทีที่แล้วหรือปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วก็ได้นะคะตรงนี้ ความรักนะคะเรามีประสบการณ์หนึ่งนะคะเขากักความสัมพันธ์หรือเขารักแต่ตัวเองนะคะตรงนี้นะคะเรารู้สึกว่าเรากำลังถูกกระบวนการของความคิด คิดว่าจะเอายังไงเรารู้สึกเฟลมากกับความรู้สึกนี้รู้สึกสิ่งที่เราสร้าง มันพังอ่ะเพื่อนๆเราอยากได้ความเข้าใจอยากได้ความชัดเจนเราอยากเป็นครอบเป็นครัวนะหรือเราไปเจอคนที่มีเจ้าของก็ได้ หรือถ้าเรานี่แหละเป็นตัวจริงความรักหนึ่งบางคนอาจจะอยู่ใกล้กัน บางคนอาจจะพูดจาทิ่มแทงและเสียใจหรือมือที่3นะมือที่3นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักสามเศร้านะคะหญิง นะคะกับชายหรือรักสามเศร้าระหว่างความรักบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องหรือระหว่างงานก็ได้เพื่อนๆอะไรก็ได้นะคะหรือมันแห้งแล้งเนี่ยมันไม่หล่อเลี้ยงใจเราเลยนะคะ มีคนมาง้อเรานะหรืออยากเป็นแค่เพื่อนก็ได้ที่ผ่านมาแต่เราอยากได้ความชัดเจน นะคะเพราะว่าที่ผ่านมามันไม่ชัดเจนนะคะตรงนี้นะเพราะเราก็รู้สึกดีนะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้เราเป็นอะไรนะคะแต่ตรงนี้ก็คือเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราอยากนะคะอยู่นิ่งๆเงียบๆหรือความรักเรามันเงียบอะที่ผ่านมานะคะเราไม่ได้คำตอบเลย มาดูกันว่าคนที่คุณรักคนที่คุณคบหรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ยเขาคิดยังไงรู้สึกไงนะคะกับคุณบ้าง เขาเป็นยังไง สี่ถ้วยคนนี้นะคะ ขี้เบื่อง่ายอะไรก็ไม่ต้องการ หรือตอนนี้เขารู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Star นะคะ5เหรียญนะคะขออ่านนะคะ ขออ่านรวดเดียว7ถ้วย Knight ถือดาบ8เหรียญ3ไม้เท้า6นะคะ1ถ้วยเพื่อนๆ The Chariot นะคะ มาดูพลังงานกันนะคะ อันนี้เขานะเพื่อนๆอาจจะเกี่ยวกับคุณก็ได้ หรือเกี่ยวกับคนอื่นก็ได้นะ เพราะว่าเป็นพลังตัวตนเขา คนคนนี้หนึ่งอาจจะเป็นคนไกลนะคะ คนต่างชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คนต่างชาติคนแดนไกลนะคะ ตรงนี้นะ ที่ผ่านมาหรือเป็นคนที่เดินทางบ่อย เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ๆกับคนอื่นที่ผ่านมา หรืออาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้ นะคะ ตรงนี้6ไม้เท้าคือเขาคบกับ ใครสักคนมาระยะยาว หรือเขาเดินทางเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานเพื่อนๆตรงนี้ เขารู้สึกว่าความรักมันไม่เป็นดั่งใจ มันอาจจะไม่มีเวลาให้กันพอก้มหน้าก้มตาทำแต่งาน หรือเรียนหรือโฟกัสเรื่องที่เราอยากทำเรื่องที่เขาอยากทำความรักที่ผ่านมาหรือตอนนี้นะคะ ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการตัดสินปัญหาหรือเปล่าหัวร้อนใจร้อนใส่กันไหม คนคนนี้7ถ้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่เหมือนเด็กๆอะไม่ว่าจะโตแค่ไหนยังนิสัยเด็กยังไม่มีความรับผิดชอบ หรือ เป็นคนที่ friendly ชอบคนไปเรื่อยๆหรือเขามีเสน่ห์ก็ได้เพื่อนๆนะคะ3ไม้เท้าเขากำลังเหม่อลอยกำลังคิดถึงสิ่งบางสิ่งนะคะบางอย่างที่เขาวางลงแล้ว ตอนนี้รู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงา ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินมีปัญหาการเงินช็อต นะคะก็มีปัญหา หรือถ้าเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแปลว่าเขาเหงานะคะ ตอนนี้นะเขาเหงามากนะคะ รู้สึกนึกถึงคิดถึงวันเก่าๆอยากไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น มีการอธิษฐานขอพรบางสิ่งบางอย่างที่มันห่างไปแล้วมันเหมือนไพ่ของคุณเลยนะคะ The Star นิ่งกันไปแล้วหรือเทกันไปแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ The Chariot เห็นไหมคะเหมือนคนที่ หันหลังให้แล้วก็ย้อนกลับมา ตรงนี้มาดูกันว่า คนที่คุณรักคนที่คุณคบหรือแม้แต่คนที่คุณจะเจอเพื่อนๆเป็นประเด็นกันก็ได้นะเขาคิดยังไงกับเรา ความคิดของเขาเป็น10เหรียญกับ The World มีคนที่อยากเป็นครอบครัวกับคุณ อยากให้ความรักบริบูรณ์นะคะ อาจจะเป็นคู่อุปถัมภ์คุณก็ได้นะ หรือเขาคิดว่าการเงินการทองคุณมั่นคง เคยอยู่กันมานาน แต่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ความรักคือ อยากให้เข้าใจ นะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่าไพ่2ถ้วยขึ้นตรงนั้นด้วย เขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไนท์ถือถ้วยเพื่อนๆ มีคนที่ อยากมอบนะคะความรู้สึกดีๆให้คุณ อยากเข้ามาเป็นเพื่อน อยากเป็นกัลยาณมิตรคนนี้เขาจะง้อคุณอยู่เสมอ ถ้าคุณห่างไปเขาตัดคุณไม่ขาด ควีนถือถ้วยนะคะควีนถือถ้วยพวกนี้เขายังคิดว่าคุณนะคะเขายังถือคุณไว้หรือเรายังมีจิตที่คิดถึงกันนะคะไพ่ตรงนี้นะ เขาคิดยังไงคุณบ้าง8เหรียญนะคะความรักนี้ ที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยใส่ใจกันเพราะก้มหน้าก้มตาสร้างแต่งานสร้างแต่เงินหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ค่อยใส่ใจกันความรักมันจึงต้องการการเอาใจใส่นะคะ1ถ้วยอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะคะตรงนี้ สี่ไม้เท้าคุณอาจจะเคยคบกับเขามาระยะหนึ่งหรือยาวนานหรือเป็นครอบครัวกันก็ได้หรือเคยคิดจะสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะ1ไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนๆคนคนนี้ถ้าเป็นคนใหม่ก็ได้นะเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะธนูหรือถ้าคุณอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วเขาก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ Temperance นะคะอยากมีการเปลี่ยนมีการ balance บางสิ่งบางอย่างในวันที่ในสิ่งที่เราเคยมีปัญหากันเขาบอกว่าคุณเป็น Empress ของเขา เขาไม่มีวันลืมในสิ่งที่คุณสร้างอะไรให้เขาดีๆทุกสิ่งทุกอย่างดูแลดีเอาใจใส่ดี take care ดีบางคนอายุต่างกันหน้าตาทางสังคมการมีชื่อเสียงหรืออยู่คนละประเทศนะเพื่อนๆตรงนี้ก็ได้นะ King ถือถ้วยคนคนนี้ มันเหมือนว่าที่อยู่กันไปไม่ว่าจะเพราะอะไรหรือคนโสดที่จะเข้ามามันเหมือนคนที่เขาตามหาคุณมานานต้องรอวันที่จะเป็นคู่กันเขาบอกเขาเจอคุณเขารู้สึกดีเพื่อนๆคุณเป็น Empress ของเขาเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เขาอยากสร้างอนาคตนะคะอยากมีคุณนะคะตรงนี้แต่ถ้าคนไหนคือห่างไปเพราะเรื่องขัดแย้งเรื่องความแตกต่างหรืออะไรก็ตามหรือความห่างไกลนะคะไพ่ตรงนี้มีการปรับมีการเปลี่ยนเขาอยากกลับเข้ามาเพื่อปรับเพื่อเปลี่ยนเพื่อ balance บางอย่างนะคะให้เข้ากันได้2ไม้เท้าเขายังเฝ้ารอนะคะรอที่จะเจอ2ไม้เท้านะคะรอที่จะวันรอวันที่มาเจอรอวันที่จะเคลียร์ มาเจอกันบางคนเจอความรักในโลกออนไลน์ทางสายไลน์สายแอปนะคะเพื่อนแนะนำให้เพื่อนติดต่อให้หรือเพื่อนของเพื่อนนะคะคุณได้พูดได้คุยคุณจะเจอคนที่รู้สึกดีนะคะคนคนนี้เขามองถึงอนาคตที่จะร่วมนะคะเป็นคู่กับคุณนะคะเพื่อนๆนะ ชาวธนูนะคะขอไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ไพ่ใบแรก Judgment นะคะสิ่งใดก็ตามนะคะที่มันเหี่ยวมันแห้งที่มันตายแล้วเห็นไหมคะดอกไม้ที่มันผลิบานนะคะออกใบคุณจะได้รับความสุขเพื่อนๆอะไรก็ตามเป็นสิ่งเก่าๆบางคนอาจจะได้เจอคนที่เคยเจอกันเคยสร้างบุญร่วมกันมาจากอดีตชาตินะคะ มินเชื่ออย่างนี้นะคะว่าศาสนาของเราเป็นศาสนาที่ ไม่เคยบังเอิญนะคะในโลกใบนี้ถ้าเราไม่เคยสร้างบุญร่วมกันหรือไม่เคยเป็นศัตรูกันนะคะเจอกันในรูปแบบไหนสร้างความดีหรือสร้างความเจ็บช้ำให้กันไพ่ตรงนี้หมายถึงว่าสิ่งต่างๆมันอาจจะถูกปลุกขึ้นมาได้รื้อฟื้นนะคะแต่ถ้าสำหรับบางคนคือจบ คุณจะจบบางสิ่งบางอย่างที่มันติดค้างอยู่ในใจปล่อยไปคุณได้พบเจอความรักครั้งใหม่นะคะเพื่อนๆ หรือความรักตรงนี้เดี๋ยวมินขออ่านนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ต่อนะคะ The Temperance 10ไม้เท้า 4ไม้เท้า The Star King ถือถ้วย The Empress นะคะ The World 2ไม้เท้า Queen ถือไม้เท้า Justice The Sun นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ King ถือไม้เท้าโอเคค่ะ ไพ่คู่นะมี2นะคะ King กับ Queen ถือไม้เท้าอ่านมินจะอ่านอย่างนี้นะคะใบแรกชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณได้อธิษฐานขอพรในบางสิ่งบางอย่าง การอธิษฐานขอพรมินบอกนิดนึงนะคะเป็นการสร้างบุญ แล้วเราอธิษฐานในสิ่งที่เราต้องการเหมือนเราเล็งบางอย่างแล้วเรายิงนะคะยิงธนูไปเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรแต่การอธิษฐานขอพรเรื่องคู่นะคะ ถ้าเราขอในสิ่งที่เบียดเบียนผู้อื่นและเบียดเบียนตนเอง มันจะไม่เกิดผลเช่นเราขอให้คนที่เรารักเขาเนี่ยเขามีแฟนแล้วหรือเรามีแฟนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเพราะอะไรเราถึงไปคบคนอื่น มันก็ผิดนะคะเพื่อนๆนะขอได้คือคนที่โสดหรือพวกคุณที่มีจิตผูกพันกันนะคะ การขอพรนะคะจะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ชาวราศีธนูขอไม่ว่าจากการงานที่คุณลงมือทำที่คุณเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะผลบุญจะเกื้อหนุนนะคะตรงนี้นะบางคนจะพบรักนะคะต่างประเทศต่างชาติคุณจะประสบความสำเร็จคนนี้อาจจะเป็นคนหน้าตาดีมีชื่อเสียงหรือตัวเราก็ได้นะคะ หน้าตาดีมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จบางคนทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะเนาะ นะคะไลฟ์สดขายของเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรก็ตามที่คุณทำเพื่อนๆจะประสบผลสำเร็จนะคะหรือบางคนเจอความรักทางโลกออนไลน์นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา The Star นะคะความสุขความดีงามเรามีเป้าหมายในชีวิตของเรานะคะคนเราอยู่ด้วยด้วยความหวัง และด้วยการกระทำนะคะเพื่อนท่านชาย คุณจะเจอ Empress ผู้หญิงที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ถ้าท่านหญิงคุณจะได้เจอใครสักคนที่เขามีชื่อเสียงประสบความสำเร็จคนที่อธิษฐานขอพรมานะคะคนนี้นะ จะมาช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองมันเป็นอีกก้าวหนึ่งของความมั่นคงคือจะได้พูดเรื่องการตกลงนะคะการแต่งงานการจดทะเบียนหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นข้อบ่งชี้ว่าชัดเจนขึ้นมันไม่ได้คบกันเลื่อนลอย คุณจะได้เจอใครสักคนที่เขามีเคโอ้ยเนี่ยขนาดเปิดคุณยังได้ไพ่คู่เลยค่ะธนู นะเห็นไหมนะคะ King กับ Queen ถือถ้วย คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่มี passion นะเรื่องเงินเรื่องงาน เป็นคนที่ไลฟ์สไตล์คล้ายๆเรานะคะ แน่นอนเราไม่มีใครเหมือนเราเป๊ะๆแล้วเพื่อนๆ แต่ถ้านิสัยจิตใจหรือบางสิ่งบางอย่างที่เรามีทิศทางมองตาเข้าใจมากกว่าสิ่งอื่น แปลว่าเราเจอคนที่ใช่สำหรับเราแล้ว ส่วนอย่างอื่น มันก็ต้องนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลให้เกียรติเกื้อกูลกันเมตตาต่อกันมันถึงไปรอดและซื่อสัตย์นะคะเพื่อนๆเนาะไพ่ตรงนี้แล้วก็อีกเล็กน้อยก็คือบทพิสูจน์ของจักรวาล นะคะว่าเราจะจับมือกันแน่นแค่ไหน ถ้าเราผ่านอุปสรรคปัญหา มันถึงเวลาเราจะต้องก้าวไปสู่ถึงความมั่นคงเห็นไหมคะสี่ไม้เท้า1 10เหรียญนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมามีแต่ความมั่นคงสำหรับชาวราศีธนูนะคะมินขอ อันนี้คุณจะเจอความรัก แต่ถ้าคนไหนคือใช่เขาจะวนกลับมาแล้วมั่นคงเพื่อนๆนะคะ บางคนจะเจอคู่จากอธิษฐานขอพรมาจากอดีตชาติ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมินขอดูการเงินการงานนิดนึง แต่การงานชาวธนูเยอะด้วยนะขึ้นตรงนี้ ขอดูเรื่องเงินเรื่องงานธนูนะคะ เพิ่มเติม โอ้หยิบมาได้10เหรียญเพื่อนๆ ใบแรกเลย อันนี้เป็นใบของคุณ อนาคตมีหวังที่ชาวราศีธนูลัคนาธนู จะมีความมั่นคงระดับหนึ่งของการเงิน ความรักก็มั่นคงขึ้น นะคะ เมื่อสิ่งดีๆทั้งหลายประเดประดังเนาะ หมายถึงว่าเข้ามา มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆที่ชาวธนูเป็นคนชอบสร้างบุญชอบสร้างกุศลนะคะ ตรงนี้นะ จงมองจักรวาลนี้นะคะ รับพลังงานนะคะเนาะที่คุณสร้างเอาไว้นะเพื่อนๆนะ มันถึงเวลาแล้วผลบุญจะ ตอบแทนเรา10เหรียญบางคนรอขายที่ดินอสังหา หรืออยากต่อเติมบ้านใหม่ หรืออยากได้บ้านใหม่ หรือรอเงินก้อน คุณจะได้เงินก้อน และจะพบความรักที่มาเติมเต็ม ได้คู่อุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยนะคะ ตรงนี้ ขอดูการเงินการงานอีกนิดนึง งานประจำนะคะ และงานเสริมเพิ่มเติมเข้ามา9เหรียญไม่รู้จะรวยยังไงนะคะ มีความบริบูรณ์นะคะ มีความเติมเต็มด้านการเงินการทองนะคะเพื่อนๆ โอ้คนเก่าก็วนกลับมา หรือคุณอาจจะได้ไปสถานที่เดิมๆ ได้เพื่อนเก่านะคะ ได้เงินอะไรที่มันตกค้างเก่าๆนะคะ ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แน่นอนละค่ะ10เหรียญ9เหรียญมาเต็มเงินงานคุณก็ต้องทำเต็มเหมือนกันเพื่อนๆนะคะ คุณอาจจะโตขึ้น แล้วงานคุณก็เยอะขึ้น รับผิดชอบมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆนะ เหนื่อยแต่เอาอยู่เหนื่อยแต่การเงินมั่นคงเหนื่อยแต่รวยเอาไหมล่ะคะธนู Wheel of Fortune นะคะ พลังงานนี้ อะไรที่แย่ๆมา มันจะปรับเปลี่ยนเห็นไหมคะ The Temperance 1เหรียญ1ไม้เท้า เป็นดวงชะตาที่จะต้องปรับเปลี่ยน เป็นดวงชะตาที่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือเริ่มความคิดใหม่ๆหรือเริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วมันจะดีนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตรงนี้นะคะ Strength นะคะ เหนื่อยนะ มินบอกเลยธนูอาจจะงานเยอะงานมากนะคะ เหนื่อยแต่เอาอยู่นะคะ เจอรถศึกเจอเหนื่อย ความยากลำบากมาแล้วนะคะ แต่ธนูจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ คุณจะมีรถมีบ้านมีอะไรในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณลงมือทำอย่างมานานนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ไพ่ตรงนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับความสุขความสมบูรณ์ การเงินการทองมั่นคงความรักก็จะมั่นคงขึ้นมันสร้างกุศลผลบุญให้กับตัวเองนะคะเพื่อนๆนะ มินขออนุญาตเก็บและแนะนำไพ่ในตัว ค่ะไพ่ใบแรกไพ่แนะนำคือไพ่พระสังฆราชา ไพ่ตรงนี้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่ดาวพฤหัสชาวราศีธนูมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาชนะศัตรูหมู่มารการเงินการทองมั่นคงความรักถ้าคนนี้คือศีลเสมอเรา นะคะถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาก็จะยังอยู่แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือต้องจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่นะคะตรงนี้นะ คะมันไหว้พระมันสวดมนต์มันสร้างกุศลนะคะ ได้แชร์รีออดนะคะบางคนรองานต่างประเทศต่างชาติมีคนไกลนะคะจะเดินทางมาเจอหรือได้รับพบรักจากคนไกลสีไม้เท้านะคะคือความมั่นคงเพื่อนๆสองไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะไพ่เนี่ยมินจะแนะนำอย่างนี้ค่ะ ต่อไปชาวธนูลัคนาธนูนะคะงานคุณทำเก่งอยู่แล้วคุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่กระตือรือร้นเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาสร้างบุญสร้างกุศลนะคะมินบอกเลยคุณนะคะ ถ้าคุณปรารถนาที่จะได้อสังหาในอนาคตข้างหน้าจะมีบ้านนะเพื่อนๆมีรถมีเงินเก็บแต่ว่าจะมีมากมีน้อยขึ้นอยู่กับต้นทุนและวาสนาของแต่ละบุคคลของชาวธนูแต่คุณจะมีวันนั้นนะคะเพื่อนๆด้วยการกระทำด้วยความกตัญญูด้วยความกระตือรือร้นด้วยความที่เรียนรู้ตลอดสิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะธนูค่ะแม้แต่ทั้งความรักถ้าใครที่ศีลไม่เสมอเราปล่อยไปแต่คนนั้นคือคนที่ใช่จะยังอยู่แล้วมั่นคง นะคะถ้าคุณโสดแปลว่าคุณจะเจอความรักนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าไม่มีนะคะ ไพ่ตรงนี้คือไพ่พระนะคะคุณจะปฏิบัติธรรม นะคะไพ่ตรงนี้เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านคุณนะคะเพื่อนๆนะคะไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทำแต่สิ่งดีๆความดีจะมาตอบแทนเรานะคะเพื่อนๆนะ ชอบช่วยกด Subscribe นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะถ้าดูดวงส่วนตัว ID Line มินค่ะอยู่หน้าจอก็มีใต้วิดีโอคลิปก็มี ID Line นะคะเพื่อนๆเนาะ มินเป็นไกด์ให้นิดนึงนะคะมินเชื่อแบบนี้นะคะมินเชื่ออย่างแบบนี้ว่าถ้าเราถูกจริตกับอาจารย์ท่านใดนะคะมินไม่ได้ห่วงนะไม่ได้ว่าใครจะไปดูกับท่านใดมินยินดีถ้าคุณชอบถูกโฉลกกับอาจารย์ท่านใดคุณดูกับอาจารย์ท่านนั้นจะแม่นขึ้นแต่ถ้าคุณถูกโฉลกกับหมอมินนะคะ เนาะชะตาต้องกันนะคุณก็ add ไลน์ทักเข้ามานะคะจะมีแอดมินก็คือแฟนหมอมินคอยตอบแต่ถ้าไม่มีแฟนหมอมินแฟนหมอมิน ไปทำงานอย่างอื่นนะคะเพื่อนๆนะติดธุระมินตอบคนเดียวอาจจะตอบช้ามินก็จะมีคนบอกว่านั่นเวลานี้มีคิวว่างอยู่นะคะเพื่อนๆโอนจองไม่ใช่ได้ดูวันนั้นนะคะเป็นดูวันอื่นเพื่อนๆนะคะเนาะมินอยากบอกว่าพร้อมที่จะต้องรอคิวโอนจองล่วงหน้าเพื่อจะรอคิวดูดวงและพร้อมที่จะดูดวงตามนัดหมาย ขอบคุณมากมายเพื่อนๆชาวราศีธนูชอบช่วยกด Subscribe นะคะกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ